กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปติดตามตัวเลขกับแม่จอยครับท่านผู้ชมแม่จอยเพิ่นฝันว่า ผีแม่ที่เสียชีวิตเนาะครับเนาะผีแม่ที่เสียชีวิตแล้วมาเข้าฝันบอกเลขครับท่านผู้ชม มากับลูกกับหลานที่ตายไปแล้วเด็กน้อยที่ตายไปแล้วสามคนครับท่านผู้ชม ตายไปแล้วสามคนมาหาอยู่บ้าน มาเข้าฝันวังสองสามคืนนี่ว่าซั่นครับ แม่จอยเพิ่นว่าคันถ้าฝันเห็นแม่ยามใดนี่ มักจะออกอายุของเพิ่น มักจะออกเลขอายุของ คุณแม่จอยเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังกันกับแม่จอยกันเลยครับผมว่าสิเป็นตัวเลข สามตัวหรือสองตัวเด็ดๆครับงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชม ไปรับชมกันเลยครับ
ความฝันบ่
คนฝันอยู่บางมือสองมือนี่ล่ะ
โอ้ฝันมือสองมือเนาะ
อืม
ครับ เป่าสู่ฟังนะครับคุณแม่
โอ้สู่ เอฟ ซี ฟังแหน่ฝันว่าจังไดแหน่
ฝันเห็นแม่ แม่ แม่คนนี้ล่ะ <laughs> ตักกะมาจะใส่เหรอเราก็มีเล็กหน่อยมาสองสามคน
มีเด็กหน่อยมานำ
เออ มีเล็กหน่อยมาหน้าเขาก็ใช่ว่าเรา เราบ่ปากเราบ่เว้าเรานั่งซื้ออยู่ นั่งผู้เดียวเรากับเล็กหน่อยฮะบนผู้เดียวกับเล็กหน่อยหั่นล่ะ
เด็กน้อยจักคนก็
เล็กหน่อยสองสามคนมันเล่นดินอยู่
โอ้เด็กน้อยสองสามคนครับ แม่นี่ยังมีชีวิตบ่ครับ
ไม่นั่งก็ตาย
เราตายแล้ว
ตายหลายปีสี่ห้าปีแล้ว
โอ้ตายสี่ห้าปีแล้ว ครับ จังไดต่อคุณแม่
ก็ได้คิดว่าถ้าฝันเห็นเรา ใช้ฝันก็ตาม แต่ว่าเด็กนำอายุเรา
เลขนำอายุเล่านั่นล่ะ
อายุเราหกสิบเจ็ด
เคย แม่จอยเคยฝันแนวนี้เคยฝันแนวนี้แต่ก่อนนั่นมันจะออกเลขอายุเราแม่นบ่
ออกอายุเรา
อืม
แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อ
อืม
เที่ยวก่อนๆผู้เทือฝันนี่แต่บ่ได้ซื้อเที่ยวนั้น
อืม
เที่ยวนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนมาฝันใหม่
เออฝันสองสามมื้อนี่ล่ะ
ฝันสองสามมื้อนี่โอ
เออ้
ครับครับครับพอเทื่องฝันสองสามมื้อนี่ครับ
อืม เป็นเลขอายุเราสมัยจะออกอายุเราวันซะ
ถ้ากันกันฝันเห็นเราอะให้ฝันก็ตามแต่ว่าโอ้อายุเรา
โอ้
มาแท้
อืม
โอ้ยมาแท้ครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาหาแม่จอยเพิ่นมาว่าจังไดแหน่
แต่ว่าเราบ่ว่าหยังเราบ่เว้าหยัง
บ่เว้าหยังแม่นบ่มาแบบแบบ
อืม อืมเรา เราก็บ่คนบ่มักเว้ามักปากนะ
อืมครับครับครับ
อืมแต่มีชีวิตก็บ่ค่อยมักเว้าอยู่แล้ว
อืม
มามาก็เลยบ่เว้า
อืม บ่บ่เว้าเรา
แต่ว่าว่าธรรมดาของคนที่เสียชีวิตไปนี่คันมาหาคนเป็นนี่สมัยเพิ่นจะบ่ค่อยเว้าเนาะ เพิ่นจะบ่ค่อยเว้าเด้
ก็
อืม
พี่ก็ปุ่นเนาะ
ครับ
ครับ
บ่อยากบอก
อืม
มากับเด็กน้อย
เอาไปต่อช่องคนปุ่นเด่นเลย
สองสามคน
เด็กน้อย
เป็นเป็นลูกหลานแม่จอยนี่บ่หรือหรือว่าแม่จอยรู้จักบ่คนเด็กน้อยที่มานำน่ะ
เล็กน้อยก็ลูกหลานลูกเราก็ตายหลานเราก็ตาย
โอ้
ผีเด็กน้อยที่สั่นนี่พอเทือง
อ๋อ
แม่น
ตายตายตาย
มานำกันกับลูกกับหลาน
ลูกเราก็ตายผู้หนึ่งตั้งแต่มันได้สองปีพุ่น
อืม
ห่วยสร้างเป็นแท้บาดนี่
น้องข่อยนี่ล่ะ
สร้างเป็น
อืม
บาดนี้ก็หลานข่อยก็เป็นบ่าวน้อยสิบสี่สิบห้าปี
แท้ครับ
โอ
มันก็ตายมันก็ตายหลายปีแล้วล่ะ
้
โอ้ย
ว่า
โอ้ยเว้ามากคนหัวลุกอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ตายก่อนตายก่อนแม่ใหญ่นี่ล่ะ
อืมแสดงความเสียใจนำครับ
แม่ใหญ่ยังมาตายน้ำปุ่น
อืมแสดงว่าแม่นเพิ่นไปอยู่นำกันเด้เนาะ
อยู่กันไปจักเนาะ
แสดงว่าไปอยู่นำกันเพิ่นมากลับมาหามาเล่น
ไผฝันก็ว่าแต่อันมีเด็กน้อยอยู่น้ำลาวนะ
โอ้ครับครับขนคิงลูกหยาบๆเด้อเด้อนี่
บ่แม่นขนคิงแล้วขนหัวพู้นล่ะลูก
ว้ายคักๆๆๆ
อืม
อืมมากับลูกกับหลานที่เสียชีวิตไปนำกันครับท่านผู้ชม แต่ว่าแม่แม่จอยว่า ถ้าเพิ่นฝันเห็นแม่แนวนี้ส่วนมากตัวเลขจะเป็นอายุเรา
เราหกสิบเจ็ดปีแล้วเสีย
โอ้แสดงว่าเราเสียเสียโดนแล้วแม่นบ่ครับนี่
เสียเลยสี่ห้าปีนี่ล่ะเราเสีย
อืมก็แม่นยังก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าปีเนาะ
อายุหกสิบเจ็ดปีบ้านเลขที่ของคุณแม่
อ้าว
หนูกายนี่เท่าใดครับ
เรา
สี่สอง
เราบอกถึงเราก็
สี่สอง
น้ำตาไหลมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมครับๆๆ
พ่อแม่ผู้เสียอายุไปมาหา
อืม
ลูกหลานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อายุหกสิบเจ็ดปีบ้านเลขที่สี่สิบสอง
หกสิบเจ็ดปี ครับพ่อเทือง
อ๋อมาหามาหาอยู่อยู่อยู่บ้านอยู่สวนหรืออยู่ในอยู่ในหมู่บ้านครับผม
มา อยู่หน้านี่ล่ะอยู่ทุ่งนานี่ล่ะ
อยู่หน้าแม่นบ่ อืมแสดงว่าตอนมีชีวิตเพิ่นก็ออกมาอยู่แต่หน้าเรื่อยๆที่ใส่มาหน้าเรื่อยที่ซั่น
แล้วก็มาเรื่อยอยู่
อืม
มาหาเฮ็ดหาหาแต่ข้าวกิน
อืม
มาหาดู
ครับ
มันมันมันก็เป็นเป็นหน้าที่บ่ไกลบ้านเนาะแม่จอยเนาะ
อืม
ก็บ่ค่อยไกลบ้านครับผม
ก็บ่ไกลบ้านเด้นี่นี่บ้านอยู่นี่
อ่ามันก็บ่ไกลบ้าน
ครับ
เป็นหน้าที่ไกลบ้านนะครับท่านผู้ชมแสดงว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ยังยังห่วงห่วงอยู่ในอันอย่างนั้นเนาะห่วงลูกห่วงเต้าเนาะ
หน้าตีนบ้าน ครับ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 ยังมีห่วงอยู่
แม่นถึงว่ามามากับลูกกับหลานโอ้ผู้เสียชีวิตไปมีแต่ลูกหลานก็เสียชีวิตไปก็มี
ครับ
มานำกันจูงแขนกันมาอืมเพิ่นเพิ่นบ่บ่บอกอิหยังเลยบ่
บ่เพิ่นบ่เว้าหยัง
บ่อยากว่าอยากได้บุญอยากได้หยังเลย
อืมบุญก็ก็เฮ็ดให้ล่ะ
<laughs>
เรื่องอะไร
บุญก็ สิได้หยังสิได้หยังอีกเนาะครับเนาะ
เออ มาซื่อๆนี่ล่ะมา
มีมี
เพิ่นมาเพิ่นมาให้
มาให้โชคมาให้โชค
เออ
โชค
มาให้โชค
อืม
เป็นห่วงเป็นเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานก็มาให้โชคเพราะว่า
อืม
ครับ
แม่จอยว่าเคยฝันเห็นแล้วมันออกหกเจ็ดหกสิบเจ็ดอีหลีครับท่านผู้ชมเราก็ต้องฟังไปตามแม่จอยเนาะ
ครับ ครับ
ฝันแนวใดอีกอยู่บ่แม่จอย
ฝันเท่านี้ล่ะ
ฝันแต่คุณยายมาหานี่บ่
ฝันตั้งแต่ยายมาหานี่ล่ะ
อืม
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 ครับ
หลังหลังจากนั้นมาก็บ่ฝันอีกบ่บ่ฝันว่าได้อยากได้กินบ่ได้สิ่งใดของบ่มีบ่
บ่บ่ฝัน อือ บ่บ่ฝันหยังเศร้าฝันล่ะ
อืม
ครับ โอ้
เอา
ฝันสองสามมื้อนี่ละ
ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝันสองสามมื้อ
เออสองสามมื้อนี่
ครับ
หกสิบเจ็ด
ละ
คุณแม่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
ปี
แม่ผู้ตายน่ะบอก
ว่าเจ้านั่นล่ะครับคุณแม่แม่ใหญ่นั่นล่ะคุณยายนั่นล่ะครับ
เนี่ยจะว่าได้ห้าสิบหก
ห้าสิบหกปีเนาะคุณแม่เนาะพศศูนย์เก้าเนาะครับเนาะ
ศูนย์เก้า
พศศูนย์เก้าบ่าวแอมเราทงไล่เบิ่งว่าห้าสิบหกปีครับท่านผู้ชม ปีมะ เมียครับ
คือมันนี่อ่ะ
ปีมะเมียครับปีมะเมีย ก็ถือว่าห้าสิบหกปีก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งนำกันไว้เนาะพ่อเทืองเนาะ
แมน
กันไว้ครับ
ศูนย์เก่าออกไปมันมาได้ศูนย์เก่า
ครับ <laughs> พศศูนย์เก้า
ออก ออกไปบ่ได้ไหนนี่ได้ศูนย์เก่า
ครับผม ครับ
เอาเอาก็ลองคิดเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอายุคนคุณยายที่เสียชีวิตไปก็หกสิบเจ็ดปี
หกสิบเจ็ดปี
ครับบ้านเลขที่สี่สิบสอง
ครับ
อายุของแม่จอยนี่ก็อายุห้าสิบหกปีครับผมเกิดพศศูนย์เก้าเนาะไผมาก็ลองเอาไปจัดเบิ่ง
ครับ
ไปลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะบ่แอมเนาะเฮาก็บ่ขอชี้แนะเนาะไผมักก็ค่อยจัดบ่มักก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ
ครับพ่อเทือง ครับ
เอาไผมักก็ลองเอาไปคือว่าล่ะครับบ่มักให้ให้เบิ่ง เบิ่งคือเก่าล่ะครับผมเนาะสนับสนุนผู้เดินทางมาหาคลิปแล้วครับผมเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณแม่จ้อยครับผมที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดๆไปัแบ่งปันให้ท่านผู้ชม
สวัสดีครับขอบคุณคร บครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่จอยครับแม่จอยเนาะครับเนาะ ฝันเห็นผีแม่ตายมาบอกครับ บ่ได้มาบอกหรอกครับ ฝันเห็นซื่อๆเพิ่นว่า จังไดก็ต้องเป็นอายุแม่แท้ออกแท้อายุของแม่นี่เนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชม อายุนี่ แม่ที่เสียไปแล้วหกสิบเจ็ดปีครับ หกสิบเจ็ดปี แล้วก็บ้านเลขที่สี่สิบสองครับท่านผู้ชม บ้านเลขที่สี่สิบสองครับ อายุแม่จ้อยเนี่ยห้าสิบหกปีครับท่านผู้ชมเนาะเกิดพศศูนย์เก้าครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับประธามีโชคมีลาภกับแม่จอยเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคใหญ่ครับร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ หกเจ็ดหกเจ็ด สี่สองห้าหกศูนย์เก้าครับ